สบายดีสบายดีสวัสดี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อสบายดีกันยามสวยทุกคนเปิดคลิปนี้มากับสิแปลกๆแด่เด้อทุกคนเด้อเนื่องจากว่าน้องลี่ไปจัดฟันมาเนาะทุกคนเนาะเรื่องราวของคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องจัดฟันทุกคน อืมเนื่องจากว่าอ่าน้องลี่บ่อยากมาตอบคำถาม เอฟ ซี เนาะน้องลี่เชื่อว่า เอฟ ซี ต้องไปต้องถามกันแน่นอนเนาะน้องลี่ก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาเลยมาเล่าให้ พี เอฟ ซี ฟังเลยเนาะตอนแรกว่าสิอ่ะ ตอนแรกว่าสิเล่าให้ พี เอฟ ซี ฟังในคลิปแบบเวลาถ่ายคลิปให้เล่าให้ฟังเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าน้องลี่คิดไปคิดมาแล้วมันคือสิยาวก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปหนึ่งเลยเนาะ นะตอนนี้น้องลี่จัดฟันมาแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่ นี่ ก็คือน้องลี่หากลับไปจัดฟันมาเมื่อกี้นี่ทุกคนมื้อที่น้องลี่จัดฟันหันจะเป็นวันที่สิบห้าเดือนเก้าเนาะทุกคนเนาะเป็นเดือนเกิดของน้องลี่เองเหลืออีกห้ามื้อก็สิฮอดเดือนเกิดของน้องลี่แล้วเนาะทุกคนเนาะสาเหตุที่น้องลี่เลือกจัดฟันเดือนนี้ก็คือเป็นเดือนเกิดของน้องลี่น้องลี่ก็เลยสิจื้อว่าเอออ้าวมื้อทำอิฐที่เฮาไปจัดฟันหันแม่นวันที่นี้เดือนนี้เด้อซันเดย์เนาะทุกคนเนาะ อ่ะขอเปลี่ยนท่านั่งแป๊บนึงทุกคน ก็คือน้องลี่เองเป็นคนที่ อ่ามีปัญหาเรื่องฟันมาตั้งแต่น้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะความจริงน้องลี่บ่ได้อยากจัดฟันเลยทุกคนรู้สึกว่ามันยากหลายมันเว้ายากหลายทุกคนตอนที่ตอนนี้น้องลี่เองก็เว้ายากคือกันแล้วรู้สึกว่าเวลาเว้าหั่นน่ะเหล็กที่อยู่ในแคลของอย่างทุกคนมันสิคูดมันสิคูดปากเฮาอยู่ตลอดเวลาเลยได้ตอนที่เว้าเนี่ยทุกคน แล้วก็บ่แปลกใจเลยว่าเป็นอย่างคนอ่ะจัดฟันแล้วเขาเจ้ามักยิ้มเอ็นอันนี้ทุกคน เออน้องลี่ก็หากะซิมาเข้าใจด้วยมือที่ตัวเองเฮ็ดจัดนี่แหละทุกคนถ้าหากถ้าหากเขาบ่ยิ้มเอ็นอันนี้ค่ะทุกคนแล้วเฮาเว้าหั่นน่ะเล็กมันสิคูดอันนี้อยู่ตลอดเลยทุกคนเฮ็ดให้เจ็บตอนนี้น้องลี่เองก็เจ็บนะทุกคนเนาะแต่บ่แม่นแต่บ่แม่นเจ็บแควที่แต่บ่แม่นเจ็บแควย้อนเล็กหัดแต่ทุกคนมันเจ็บแควย้อนเล็กอ่าเวลาเฮาเว้าแล้วเล็กมันคูดหั่นเนาะ อ่ะสาเหตุที่น้องลี่จัดฟันก็คือน้องลี่เองเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องฟันมาตั้งแต่น้อยนะทุกคนเนาะก็เป็นคนที่แบบเจ็บแค้วมาตั้งแต่น้อยเนาะเจ็บแค้วมาตั้งแต่น้อยเนื่องจากว่าแม่แม่น้องลี่เว้าให้น้องลี่ฟังว่าอ่า น้องลี่ฮะนั่นเป็นคนมักกินขนมมาตั้งแต่น้อยตอนยังน้อยให้กินขนมแทนข้าวเลยอยู่ว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะเพิ่นบอกว่าความว่าน้องลี่มักกินขนมหั่นน่ะน้องลี่หันตัวแม่ว่าเจ็บท้องแล้วแม่ว่าสิเอาไปหาหมอแล้วน้องลี่ว่าบ่ไปหาหมอก็ได้กินขนมก็ดีว่าซั่นทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่แบบ อ่าน้องลี่ใหญ่มาแล้วน้องลี่ไปสิใดกะคนอ่าชาวบ้านเพิ่นก็ยังเว้าให้น้องลี่อยู่ว่าน้องลี่ตอนยังน้อยหันเว้าแนวนี้ว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะแล้วผลเสียของการกินขนมมาตั้งแต่น้อยก็คือนี่แหละทุกคนนะ อ่าได้มาจัดฟันอันนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างอ่าน้องลี่มีปัญหาเรื่องอ่าฟันน้องลี่ฟันล่างนี่มันจะควบฟันบนเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เลยเฮ็ดให้เวลายิ้มเวลาเว้ามันบ่บ่ค่อยงามปานใดเนาะทุกคนแล้วก็ อ่าสิมีปัญหาเรื่องการเคี้ยวเข้าทุกคนค่อนข้างยากกว่าคนปกติเนาะเพราะว่าคนปกติหันฟันบนสิควบฟันล่างเนาะทุกคนเนาะแต่น้องลี่หันเป็นคนที่ฟันล่างควบฟันบนก็บ่ได้หลายแฮงเนาะทุกคนเนาะ อืมแล้วบัดทีนี้ อ่าสาเหตุที่น้องลี่ต้องได้จัดตอนแรกน้องลี่เองคิดว่าอ่าถ้าหากมีปัญหาเพียงแต่ฟันล่างควบฟันบนนี่น้องลี่สิบ่สิบ่จัดเนาะสิปะให้แบบเป็นธรรมศาสตร์เลยแต่ว่าอ่าด้วยความที่น้องลี่สาเหตุที่มาจัดนี่ก็คือตอนยังน้อยทุกคนน้องลี่เองเป็นแคลแมงทั้งสองด้านเนาะไกลๆกับแคลกกแถวนี้แหละทุกคนเนาะ อ่าเป็นแคลแมงทั้งสองด้านแล้วก็มันเจ็บเนาะทุกคนเนาะมันเจ็บด้วยความตอนยังน้อยเราก็บ่ได้มีความอดทนที่สิแบบอ่าไปปัวมันสินะทุกคนเนาะไปมีแต่ว่าเจ็บแล้วไปหาหมอหมอกะลกออกให้เลยลกออกให้ทั้งสองด้านเลยทุกคนแคลสองด้านนี้น้องลี่บ่มีเลย แล้วบัดทีนี้ลกออกเนาะลกออกแล้วมันก็สิเหลือว่างไว้เนาะทุกคนเนาะเหลือว่างไว้แล้ววันนี้แคลนี่นะมันบ่ได้ว่าสิอ่าห้างบาทเดียวเลยทุกคนทุกๆมือค่ะมันสิห้างเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยน้องลี่ลกมาเนี่ยก็โอ้หลายปีแล้วทุกคนตั้งแต่ตอนน้องลี่อ่ะ สิบสี่สิบห้าปีเนาะตอนนี้น้องลี่สิเข้าสาวเอ็ดสาวเอ็ดปีทุกคนน้องลี่สังเกตตัวเองมาได้สองปีเนาะสองปีแล้วรู้สึกว่าแคลนี่มันห่างแบบชัดเจนเลยทุกคนเวลาเฮากัดกินอีหยังเนี่ยมันสิไปคาอยู่นี่ทุกคนสิไปคาอยู่แถวทางหน้านี่เนาะน้องลี่มาสังเกตเบิ่งอ่าแคลบอนที่เฮาลกไปนี่นะมันเริ่มสิติดทุกคนมันเริ่มสิติดมันบ่มีว่างมันบ่มีว่างเนื่องจากว่าอ่าแคลทางหน้าเฮานี่มันเริ่มลมเนิงไปพุ่นเนาะทุกคนเนาะลมเนิงไปพุ่นเฮ็ดให้แคลตัวนี้บ่ว่างแต่มันสิมาห้างทางหน้านี้เนาะทุกคน แล้วตอนนี้ก็ห้างอยู่ทุกคนห้างหลายแล้วเนาะแล้วมือนึงน้องดีอ่าไปขูดหินปูนอยู่โรงพยาบาลเนาะแล้วก็ไปปรึกษาหมอเอ้ยบ่ได้อยู่โรงพยาบาลเด้อทุกคนอยู่คลินิกแล้วก็ปรึกษาหมอว่าเออแคลเขาเป็นอันนี้มี วิธีแก้อื่นบ่เนาะเพิ่นก็หมอกะแนะนำว่าอัน ให้ดัดฟันให้จัดฟัน ถ้าหากบ่จัดหันอนาคตแคลเฮาสิล่มว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้หันแคล ทางล่างของน้องลี่นี่นะมันมีแนวโน้มว่าสิมันแยกออกจากกันไปจังซี่ทุกคนแล้วมันสิห่างทางนี้เนาะ แล้วน้องลี่ก็ศึกษาหาข้อมูลทางลมกับ เอ ไอ ทางเบื้องหมอทางฝั่งไทยแล้วก็แซดไปปรึกษากับคลินิกนู่นนั่นนี่เนาะว่าอ่าเคสแบบน้องลี่นี่จัดฟันได้บ่ดีบ่เนาะหมอหลายคนก็ว่าเป็นเสียงเดียวกันว่าควรจัดเนาะทุกคนเนาะอ่าจัดนึ่งมาก็คือสิ่งที่เฮาสิได้ก็คือแคลนี่บ่ห่างแล้วก็อ่าแคลเฮามันสิ เข้าไปในเฮ็ดให้อ่าฟันทางนอกค่ะนี้ควบฟัน ฟันล่างเนาะแล้วก็สิเฮ็ดให้รอยยิ้มเฮางามขึ้นเนาะทุกคนเนาะ แล้วน้องลี่อ่าเคยมีหมอหมอฟันทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นอ่าบอกให้น้องลี่เนาะบ่ได้บอกเพิ่นก็แนะนำเนาะทุกคนเพิ่นบอกว่าเออเบิ่งน้องลี่แล้วคือสิเคี้ยวเข้ายากเนื่องจากว่าฟันล่างควบฟันบนเนาะอ่าเพิ่นก็ อ่าแนะนำว่าถ้าอยากปรึกษาเพิ่นก็ปรึกษาได้เนาะเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าอาจสิมีสองทางเลือกทางเลือกแรกก็คือให้จัดฟันทางเลือกสองก็คือผ่าตัดเนาะผ่าตัดก็คือเราบ่ได้ใช้เวลาในการทาให้เขี้ยวมันเข้านู่นนั่นนี่ถือว่าระยะเวลาหนึ่งปีสองปีสำหรับผ่าตัดแม่นบ่ได้ทาแบบนี้แต่ว่าถ้าเราบ่พร้อมสำหรับการผ่าตัดเราก็มาจัดฟันเนาะทุกคนเนาะมาจัดฟันเอาแต่ว่าระยะเวลากว่ามันสิเข้านู่นนั่นนี่กะ ระยะเวลากะโอ้ปีปลายสองปีเนาะน้องลี่ก็เลยอ่ายังบ่พร้อมสำหรับการผ่าตัดเนาะทุกคนเนาะ ขอจัดฟันเอาซะน้องลี่ทาได้เนาะเจ็บเล็กเจ็บน้อยกะบ่เป็นหยังเนื่องจากว่าน้องลี่เองฮั่นเป็นคนจนว่าสิ้นไปแล้วทุกคนน้องลี่เคยแบบเคยเจ็บแขวจนแบบโอ้เจ็บเจ็บขนาดทุกคนแบบเจ็บเจ็บแบบ อ่า เจ็บจนแบบสิเอาอีสิเจ็บอีหยังอีกกะกะเถกะทนได้แล้วนะทุกคนเนื่องจากว่าน้องลี่เคยเจ็บถึงจุดที่แบบสูงสุดมาแล้วสินะซ้ำนี่ก็คือแบบจิบจิบเนาะ คือมื้อนี้ทุกคนไปจัดฟันมามื้อแรกนี่ก็มานั่งถ่ายคลิปแบบปกติเลยเนาะแต่ว่าหมอบอกว่าอ่าดัดเดือนนี้หมอสิบ่ให้มันเจ็บเนาะหมอสิไปมันสิเจ็บก็คือเดือนถัดไปเนื่องจากว่าหมอสิมีการถอนแข้วแล้วก็มีการดึงแข้วเนาะทุกคนเนาะ แล้วบัดทีนี้อ่าคำถามต่อไปน้องลี่เชื่อว่าต้องมีเนาะอ่าน้องลี่จัดฟันอยู่ไสอยู่ไทยหรืออยู่ลาวเนื่องจากว่าน้องลี่ปรึกษาหมอทางฝั่งไทยแด่เนาะก็คือน้องลี่เองปรึกอ่าน้องลี่เองจัดฟันอยู่ลาวเด้อทุกคนเด้อเนื่องจากว่าถ้าจัดฟันแบบนี้มันต้องได้ไปพบหมอทุกๆเดือนนะทุกคนเนาะน้องลี่ก็เลยมาคิดว่าถ้าหากน้องลี่ไปจัดอยู่ไทยน้องลี่เองบ่ฮู้ว่าอนาคตเนาะระยะเวลาการจัดของน้องลี่หมอบอกว่าปีครึ่งเนาะทุกคนเนาะน้องลี่บ่ฮู้ว่าอนาคตของน้องลี่น้องลี่สิได้ไปไทยทุกเดือนบ่สินะทุกคนและการเดินทางจากบ้านของน้องลี่ไปไทยก็ค่อนข้างใช้งบหลายเติบอยู่นะทุกคนเนาะน้องลี่ก็เลยอืมบ่ได้เลือกจัดอยู่ไทยเนาะทุกคนการไปมาของน้องลี่ก็ยัง อืมบ่แน่ใจว่าสิได้ไปทุกเดือนบ่ก็เลยขอเลือกเอาบ่อนที่สะดวกไปมาสะดวกใกล้บ้านเอื้อยของน้องลี่นี่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ ก็คือน้องลี่จัดอยู่ลาวเนาะทุกคนเนาะ ลาคำถามที่สองที่ต้องมีก็คือค่าราคาจัดเท่าไหร่เนาะทุกคนสำหรับราคาของการจัดฟันเคสของน้องลี่หมอว่าแต่ละเคสบ่คือกันเนาะบางคนก็ถ้าบ่ยากหลายก็อ่าระยะเวลาบ่โดนหลายก็ถูกเนาะสำหรับเคสของน้องลี่แม่น สามหมื่น บาทเด้อทุกคนเด้อการจัดฟันอยู่ทางฝั่งลาวแม่นเพิ่นไล่เป็นเงินบาทเบิดเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะเคสของลี่มัน สามหมื่น บาทแต่ว่าบ่ได้จ่ายบ่ได้จ่ายบาทเดียวเนาะทุกคนเนาะเพิ่นจะมีให้จ่ายอ่าทำอิฐเมื่อทำอิฐที่เฮาไปจัดมาคือจังซี่เนาะเพิ่นสิให้จ่ายก้อนหมื่นนึงหรือว่า ห้าพัน เนาะทุกคนเนาะอ่าเหลือนั้นก็คือเอามาหารเอามาหารว่าเฮาสิจ่ายอ่าเท่าไหร่เนาะทุกคนเนาะเฮาสิจ่ายเดือนละเท่าไหร่แล้วก็เอามาหารว่าเฮาหันอ่าเคสของเฮานี่สิตกอยู่จักเดือนเนาะสำหรับเคสของลุงลี่หมอสิให้เร็วสิให้ดีแม่นอ่าสิบแปดเดือนเนาะทุกคนอืมบ่แม่น อืม ครึ่งปีปีครึ่งเนาะทุกคนเนาะ อ่าเอ้ยปีครึ่งเป็นครึ่งปีเด้อปีครึ่งเนาะแล้วแล้วน้องลี่เองจ่ายก้อนแม่นอ่ะ ห้าพัน บาททุกคนน้องลี่จ่ายก้อน ห้าพัน บาทแล้วบัดนี้เดือนถัดๆไปแม่น้องลี่ต้องได้จ่ายให้หมอก็คือเดือนละ หนึ่งพัน บาทเนาะทุกคนเนาะหรือว่าถ้าหากเรามีกำลังจ่ายหลายกว่านั้นก็สามารถจ่ายได้นะทุกคนเนาะแต่ว่าน้องลี่เองยังบ่แน่ใจว่าสิได้จ่ายแนวใดเด้อทุกคนน้องลี่ขอขอเบิ่งก่อนเนาะทุกคนเนาะอ่าคาดว่าน่าจะจ่ายเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนไปจนฮอด แล้วเนาะทุกคนเนาะจนฮอดแล้วพุ่นละบ่น้องลี่น่าจะบ่จ่ายบาทเดียว อ่าถ้าผู้ใดที่มีประสบการณ์การจัดฟันกะช่วยคอมเมนต์บอกน้องลี่เด้อทุกคนหรือว่าผู้ใดที่เป็นหมอเชี่ยวชาญเรื่องฟันกะคอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เนาะทุกคนเนาะว่าเออเฮาควรถามหมอแนวนี้เด้ออ่าควรเฮ็ดแนวนี้กะคอมเมนต์บอกน้องลี่ได้น้องลี่สิเอาไปถามหมอเนาะ ประมาณนั้นแหละทุกคน เนาะการจัดฟันอยู่ลาวแม่นเงินบาทนะทุกคนเนาะไล่เงินบาทแต่ว่าฮ้านที่น้องลี่อ่าคลินิกที่น้องลี่ไปจัดแม่นเพิ่นไล่ตามเรทธนาคารเนาะทุกคนเนาะแล้วน้องลี่กะแล้วเพิ่นก็สิให้เฮาเลือกว่าอ่าเฮาสะดวกจ่ายเป็นบาทหรือเป็นกีบเนาะเพิ่นรับได้หมดน้องลี่เองขอจ่ายเป็นกีบเนาะทุกคนเนาะแล้วเคสของน้องลี่ตกอยู่อ่า สามหมื่น เฮากะเฮาก็มาไล่เลยทุกคนเฮาก็มาไล่เลยว่า สามหมื่น นี้ตกถึกจากล้านกีบ แล้วบัดทีนี้เดือนต่อไปเดือนต่อไปเฮาก็มาจ่ายเป็นกีบเลยประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเพิ่นสิไล่เป็นเงินบาทซื่อๆแต่ว่าถ้าหากเฮามีอ่าอยากจ่ายกีบก็จ่ายได้เนาะน้องลี่ก็เลยเลือกจ่ายกีบเนื่องจากว่าน้องลี่อ่าบ่อยากไปแลกเงินทุกคนเพราะว่าเรทเงินมันขึ้นๆลงๆเนาะสิประมาณนี้แหละทุกคนเด้อการจัดฟันของสาวอันนึงนะทุกคนเนาะโอ้ยุ่งยากหลายทุกคนยุ่งยากแหงเนาะ เมื่อกี้นี่ก็โทรไปหาแม่โทรไปหาแม่ว่าเออไปจัดฟันมาแล้วเด้อเนาะอีกท้ายเดือนท้ายเดือนน้องลี่สิเมื่อบ้านเบิ่งอาการก่อนทุกคนว่าสิเจ็บบ่ถ้าเจ็บกะน่าจะยังบ่เมื่อบ้านถ้าบ่เจ็บกะสิเมื่อบ้านเนาะหมอบอกว่ายังบ่เจ็บเดือนนี้น่ะสิไปเจ็บแม่นเดือนหน้า แล้วก็อืม อ่าสิเคี้ยวข้าวยากแด่หน่อยนึงเนาะน้องลี่เองก็ลองเคี้ยวแล้วทุกคนเคี้ยวขนมก็รู้สึกว่าบ่แลกเนาะทุกคนเนาะบ่แลกดี แล้วก็กินไข่มุกไข่มุกอยู่ซานมไข่มุกขนาดก็รู้สึกว่าอืม บ่คักขนาดทุกคนบ่คักคือที่แบบบ่มีเหล็กบ่มีอิหยังอยู่เนาะ ทุกคนถ้าผู้ใดที่ก็สิมีบางคนที่มักการจัดฟันแบบนี้เนาะทุกคนทั้งๆที่แบบแค้วเพิ่นดีแค้วเพิ่นงามแล้วแต่ว่าเพิ่นอยากจัดเนาะนะเพิ่นว่าถ้าจัดแล้วยิ้มงามว่าซั่นทุกคนแต่ว่าน้องลี่เองอืมคิดว่า บ่จัดน่ะดีแล้วเนาะเพราะว่าหลังจากจัดแล้วเราต้องได้ใส่รีเทนเนอร์ตลอดชีวิตเลยเนาะ แล้วก็มีการแนะนำว่าอันจัดฟันใสก็มีแต่ว่าจัดฟันใสค่ะน้องลี่เองสู้ราคาบ่ไหวทุกคนอยู่ทางฝั่งลาวนี่แพงขนาดเลยเนาะจัดฟันใสนะ ประมาณนี้เลยเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะน้องลี่ก็มาแจ้ง พี เอฟ ซี แล้วเด้อถ้าผู้ใดที่อ่า มีคำถามอยากแนะนำเอ้ยมีคำถามอยากแนะนำมีคำถามอยากถามก็ถามกันมาได้เนาะน้องลี่กลับมาบอกกันเด้อว่าน้องลี่จัดฟันเนาะมีอย่างก็ที่มาเว้าให้ฟังทุกคนเนื่องจากว่า เอฟ ซี คือส่วนหนึ่งของชีวิตน้องลี่ได้เนาะถ้าบ่มี เอฟ ซี กับน้องลี่ก็บ่มีเงินไปจัดฟันเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือน้องลี่เป็นเงินที่น้องลี่ได้มาจาก YouTube แหละเป็นเงินที่ตัวเองหามาด้วยตัวเองเนาะทุกคนเนาะ อืมมีอย่างกับที่มาอัปเดตให้ พี เอฟ ซี ฟังเด้อและ พี เอฟ ซี ผู้ใดมีอ่าคำแนะนำอยากแนะนำก็สามารถแนะนำมาได้เลยเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ เอฟ ซี สวัสดีสวัสดีเด้อ